สัตว์ประหลาดนะครับถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราครับมักจะเห็นเป็นประจำเลยก็ว่าได้ครับทีนี้ครับเรื่องของสัตว์ประหลาดเองเนี่ยเราก็จะเห็นบ่อยมากเลยก็ว่าได้ครับแล้วมีใครรู้ไหมครับว่าบนโลกแห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตครับหรือว่าสัตว์ประหลาดครับที่หน้าตาคล้ายกับมนุษย์อย่างมากเลยว่าแต่มันจะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้ครับเราก็จะพาไปดูกันเลยฮะตัวแรกนะครับชื่อว่านิงเงินฮะนิงเงินครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดเลยก็ว่าได้ครับพบแถบประเทศญี่ปุ่นครับโดยคนพบส่วนมากนะครับไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าเป็นชาวประมงและชาวประมงครับบอกว่าสัตว์ประหลาดชนิดนี้มันมีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรมีรูปร่างครับคล้ายกับมนุษย์ก็คือส่วนหัวและระยางคล้ายกับแขนคนและมีนิ้วมือครับคือมีห้านิ้วเหมือนกันเด๊ะๆเลยแต่แตกต่างอย่างหนึ่งครับก็คือว่าไอ้นิงเงินที่ว่านี้มันมีสีผิวที่แปลกๆครับก็คือออกสีขาวจนซีดเลยซึ่งอย่างไรก็ตามนะฮะมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนครับออกมากล่าวว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่สัตว์ที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดหรอกมันคือปลาวาฬที่มีลักษณะความผิดพลาดทางพันธุกรรมมากกว่าและยังบอกอีกนะครับว่าเจ้านิงเงินที่ว่านี้น่าจะเป็นสัตว์ครับที่ออกหากินช่วงกลางคืนอีกด้วยตัวที่สองครับมีชื่อว่าบาตูตุสครับบาตูตุสครับหรือว่าคนป่าเป็นชื่อเรียกของสิ่งมีชีวิตลึกลับแห่งหนึ่งครับที่ประเทศเวียดนาม มีลักษณะหน้าตาครับคล้ายกับมนุษย์แล้วก็มีขนปกคลุมทั้งตัวเลยแต่ว่าเป็นคนที่ไม่มีหางนะครับลักษณะคล้ายๆกับลิงฮะแต่ว่าไม่ใช่อย่างไรก็ตามครับมีคนกล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วบาตูตุสเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตครับที่เรียกว่าวานอนอิฐมากกว่าซึ่งต่อมาครับมีการลงพื้นที่ไปสำรวจครับแล้วก็ได้รอยเท้ากลับมาด้วยและรอยเท้าที่ได้มานั้นครับก็เอาไปพิสูจน์และปรากฏว่ามันไม่ใช่ของมนุษย์ครับและตีนของมันเนี่ยคือใหญ่มากฉะนั้นครับก็เลยมีหลายคนเชื่อว่าเจ้าบาตูตุสน่าจะมีตัวตนอยู่จริงๆครับสามครับตัวนี้มีชื่อว่าปีศาจโดเวอร์ครับปีศาจโดเวอร์ครับเป็นสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่งครับที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนครับพยายามหาคำตอบว่าไอเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าหาตัวยากมากหรือแทบจะหาไม่เจอเลยก็ว่าได้ครับโดยเจ้านี่ครับมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ครับเป็นตัวเล็กๆศีรษะกลมโตใบหน้าไม่มีครับไม่มีอวัยวะด้วยมีแต่ตาหน้าแล้วก็นิ้วมือครับแล้วก็นิ้วเท้าด้วยชอบอยู่บริเวณหุบเขาหรือว่าหน้าผาครับอยู่ในป่าแล้วก็ชอบปรากฏตัวเพื่อหลอกนักท่องเที่ยวครับให้ตกใจเล่นๆแล้วการหลอกแต่ละครั้งครับก็ไม่ได้ออกมาเป็นตัวเป็นตนแต่อย่างใดครับมีแต่เสียงซึ่งอย่างไรก็ตามครับนักวิทยาศาสตร์อีกแล้วครับบอกว่าในเมื่อมันมีแต่เสียงมันไม่ได้เห็นตัวตนแล้วคุณจะเชื่อได้อย่างไรว่ามันคือปีศาจโดเวอร์กันแน่ผมว่าคุณน่าจะขี้โม้หรือว่ามโนเองมากกว่าครับแต่ก็มีหลายคนครับออกมาโต้เถียงบอกว่าก็ฉันเจอจริงๆฉันเห็นกับตาตัวเองคุณนั่นแหละไม่เคยเจอคุณก็พูดได้สิว่าฉันขี้โม้เรื่องนี้ครับเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายก็หาข้อยุติไม่ได้ครับตัวที่สี่ครับมนุษย์นกฮูกครับพบที่ประเทศอังกฤษและเชื่อว่าเป็นสิ่งลึกลับในประเทศอังกฤษด้วยเหมือนกันครับและพบมาตั้งแต่ยุคทศวรรษที่เจ็ดสิบมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ครับแต่ว่าเป็นนกซึ่งหลายคนครับเชื่อว่าเป็นนกเค้าแมวขนาดใหญ่มีคนเคยพบเจอด้วยเหมือนกันนะครับโดยอ้างว่าตัวเองนั้นพบครั้งแรกในวันที่สิบเจ็ดเมษายนปีหนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ซึ่งเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งครับอายุแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น และถัดมาครับในวันที่ สาม กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ สองเดือนให้หลังเนี่ยก็มีคนบอกว่าฉันก็เจอเหมือนกัน เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกันครับ เธอชื่อว่าเชลลีเชฟแมน ซึ่งในปีต่อมาครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็มีชายหนุ่มกับหญิงสาวครับบอกว่าตัวเองก็พบเหมือนกัน และต่อมาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็มีนักศึกษาครับบอกว่าฉันก็เห็นเหมือนกันซึ่งอย่างไรก็ตามครับมีการพยายามค้นหาหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยพบเจอนะครับว่าสิ่งที่ห้าคนเนี่ยพูดมาหน้าตาเป็นอย่างไรและมันมีอยู่จริงหรือไม่นะฮะทีนี้ครับเมื่อเรื่องนี้ดังไปถึงหูนักวิทยาศาสตร์ครับเขาก็เลยบอกว่าอ๋อมันน่าจะเป็นพวกนกเค้าแมวมากกว่าแต่ว่าตัวมันใหญ่ไงก็เลยอาจจะเห็นว่าเป็นมนุษย์อะไรประมาณนี้ครับตัวที่ห้าครับมนุษย์หญ้าหรือว่ามนุษย์หญ้าโอไฮโอครับเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับครับที่มีคนอ้างว่าเจอที่รัฐโอไฮโดโดยเฉพาะแถบตะวันออกนะครับซึ่งบริเวณนี้มันเป็นพวกป่าไม้หรือว่าเป็นป่าชุ่มชื้นคือรกมากเลยก็ว่าได้ครับซึ่งมีคนบอกว่าไอตัวที่ว่านี้มีความสูงถึงแปดฟุตมีคอสั้นมีไหล่กว้างมากขนสีดำหรือว่าน้ำตาลครับแล้วก็กล้ามเป็นมัดๆเลยมือเท้าใหญ่และก็ชอบหากินในช่วงเวลากลางคืนซึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับก็มีผู้ชายครับอ้างว่าตัวเองนั้นได้ไปเดินเล่นกับลูกสาวแล้วก็ได้พบกับไอตัวที่ว่านี้ครับซึ่งตัวมันน่ากลัวมากก็คือเป็นตัวใหญ่แต่ว่าเป็นสีแดงตาที่คล้ายกับเลือดคลั่งเลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเหลือเชื่ออย่างมากเลยครับซึ่งก็มีคนพบเจอเรื่องราวแบบนี้นะฮะซ้ำไปซ้ำมาประมาณ ห้าถึงหก คนก็ได้เหมือนกันทีนี้ครับเมื่อเรื่องนี้ดังไปถึงหูนักวิทยาศาสตร์ครับเขาอธิบายว่ามันน่าจะเป็นลิงชนิดหนึ่งครับที่อยู่ทางใต้ของโคลัมบัสซึ่งอาจจะเป็นลิงชิมแปนซีครับที่ออกมาหาอะไรกินช่วงกลางคืนแต่เมื่อเรื่องนี้ครับถูกอธิบายแล้วก็ตามก็มีหลายคนครับบอกว่ามันไม่ใช่ฉันเห็นอีกอย่างแต่ว่าสิ่งที่คุณบอกเป็นอีกอย่างฉันมั่นใจว่าฉันเห็นแน่นอนครับตัวที่หกครับชื่อว่ามนุษย์ผีเสื้อครับหลายคนครับเรียกเจ้านี่ว่า Birdman ครับ Birdman ครับเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับหรือเรียกว่าสัตว์ประหลาดเลยก็ว่าได้ครับเป็นสัตว์ประหลาดสุดแปลกครับที่มีความสูงถึงหกฟุตมีตาสีแดงฮะแล้วก็สามารถเรืองแสงได้ด้วยที่สำคัญครับมีปีกขนาดใหญ่และสามารถครับบินได้โดยที่ไม่กินอะไรเลยประมาณ สองถึงสาม วันอย่างไรก็ตามครับมีหลายคนบอกว่ามันไม่น่าเป็นความจริงได้หรอกครับเพราะว่าไม่เคยมีใครเห็นเลยซึ่งพอมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บก็มีคนครับออกมาแย้งทันทีว่าฉันเคยเห็นซึ่งคนออกมาแย้งนะครับก็มีประมาณกว่าหนึ่งร้อยคนเลยก็ว่าได้และหลายคนครับก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นปีศาจครับเพราะทุกครั้งที่ออกมาปรากฏตัวแต่ละครั้งเนี่ยมันจะตรงกับวันโกนและช่วงวันฮาโลวีนพอดีฮะครับหลายคนก็เลยมโนไปว่าเขาอาจจะมาเอาวิญญาณกลับไปที่โลกของนรกแล้วก็สวรรค์ก็ได้ตัวที่เจ็ดครับมีชื่อว่าเยติหรือว่ามนุษย์หิมะครับคนอ้างว่าเคยพบเจ้านี่ครับที่บริเวณประเทศเนปาลหรือว่าบริเวณเทือกเขาหิมาลัยโดยมันครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณแปดฟุตน้ำหนักครับประมาณหกร้อยปอนด์ซึ่งหน้าตาคล้ายกับมนุษย์ครับแล้วก็คล้ายกับลิงบางครั้งดูไกลๆครับแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนคนอันไหนลิงอย่างไรก็ตามครับตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่า ไอสัตว์ที่ว่านี้เป็นสัตว์ที่เรียบร้อยครับชอบความสงบไม่ทำร้ายใครก่อนแต่ถ้าหากว่าใครก็ตามครับที่ไปสร้างปัญหามาอะไรก็ตามเนี่ยมันจะออกมาล้างแค้นให้เลยครับโดยจะแปลงร่างจากปกติกลายเป็นอสุรกายหรือว่าเป็นซาตานเลยก็ว่าได้ครับตัวที่แปดครับมีชื่อว่าโยวีครับโยวีครับเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์เลยซึ่งหลายคนครับเชื่อกันว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่มาให้ความเป็นมงคลและมากำจัดภัยร้ายให้ออกไปจากเมืองนะครับซึ่งเจ้าโยวีครับมีคนอ้างว่าเคยพบเห็นด้วยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับและต่อมาอีกไม่นานครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็มีคนอ้างว่าเห็นเจ้านี่อีกเหมือนกันซึ่งสองคนนี้นะฮะที่เห็นเขาอ้างว่าเจอตอนกลางคืนอีกด้วยตัวที่เก้าครับมีชื่อว่าสัตว์ประหลาดแฟร์วูดครับเจ้านี่ครับเป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่สองประเทศครับนั่นคือประเทศอเมริกาและอังกฤษซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความสูงถึงสิบฟุตมีใบหน้าสีแดงครับคล้ายกับรูปหัวใจแล้วก็คล้ายใบโพด้วยมีตาอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีลายๆอะไรก็ไม่รู้มาปิดบังใบหน้าของตัวเองรวมทั้งมีเล็บที่แหลมแล้วก็คมอีกมากครับอย่างไรก็ตามครับมีหลายคนครับพยายามสืบหาว่าเจ้าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่แต่ก็ไม่เคยมีใครพบเห็นครับมีแต่คนอ้างมากกว่าว่าเคยเห็นและมาถึงตัวที่สิบครับเจ้านี่มีชื่อว่าโอรังมาวัชครับโอรังมาวัดครับหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าโอรังดาลัมเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่มากเลยนะครับที่มีความสูงถึงสามเมตรมีตีนใหญ่ขนดกสีดำนะครับชอบจับปลาและกินผลไม้ชาวบ้านเป็นอาหารซึ่งเจนี่ครับมีฟันที่แหลมคมแล้วก็มีเขี้ยวออกจากปากมาเยอะเลยหรือเราครับเรียกว่าฟันเหยินซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับมีคนอ้างว่าตัวเองนั้นได้พบเจอกับเจ้านี่อย่างจังๆเลยยังบอกอีกว่าไอเนี้ยน่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งมือเนี่ยนะครับมีนิ้วทั้งหมดสิบแปดนิ้วด้วยกันแล้วเรื่องของหน้าตาของมันก็น่ากลัวอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันดูแบบขนแดงๆตาแดงๆราวกับว่ามันนะฮะกำลังโกรธเราอยู่แล้วก็กลายเป็นตำนานไปโดยปริยายครับและเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับได้มีการนำเรื่องราวอันนี้มาสร้างเป็นหนังครับต้องบอกเลยว่าประหลาดแล้วก็แปลกแล้วก็แหวกแนวอย่างมากเลยฮะท่านผู้ชมนะครับคิดว่าสิบอย่างที่พูดมาเนี้ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าคิดอะไรยังไงนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเหมือนเดิมเลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์ใช่กดแชร์หรือชอบมากๆนะครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม see first หรือว่ากดกระดิ่งให้กันด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ